นี่ค่ะ ได้แล้วก็จะไปปลูกใหม่ นี่ อันนี้ก็จะปลูกกระถางละ สี่ต้นนะคะ ปลูกใหม่เลยค่ะ ดินนี้ก็จะไปคว่ำตากแดดนะคะ ไม่ได้ทิ้ง คว่ำตากแดดแล้วก็นำมาปรุงปลูก ผักใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่บั่วเลยที่จะปลูกใหม่นี้ก็จะเปลี่ยนดินให้เลยค่ะ เพื่อที่บั่วเลยจะได้สารอาหารเต็มที่นะคะ กระถางที่ใช้ปลูกเป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ เนี่ยหน้ากระถางกว้างแปดนิ้ว แล้วก็ รูระบายน้ำจะเยอะมากนะคะ เนี่ยรูเยอะมากแล้วรูใหญ่ด้วย ถ้าเราใส่ดินลงไปเนี่ยดินก็จะไหลออก เราก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็ต้องผสมก่อน ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน
ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้
แล้วก็ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ
ก็ปลูกลงไปเลยนะคะ ปลูกง่ายๆ ปลูกหอมบั่วเลย รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง
บัวรดน้ำช้างน้อย ขนาดมินิ น่ารัก สายน้ำเบา เหมาะสำหรับรดน้ำต้นกล้าผักค่ะ คงทนถาวรนะคะ นี่ใช้หลายปีแล้ว หากสนใจสั่งซื้อก็กดที่ตะกร้าเลยนะคะ